สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirlstarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเค้กจะมาพูดถึงเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างคนสองคนเนาะ คุณกับเขานะคะ ที่เหมือนกับอาจจะเคยเลิกลากันนะคะ หรือว่าเลิกคุยกัน แต่ไม่ไม่ว่าจะด้วยเลิกด้วยอะไรก็ตามเนี่ย ทั้งสองคนนะคะ เกิดบาดแผลในใจ รู้สึกเสียใจทั้งคู่ รู้สึกผิดทั้งคู่ ทั้งคุณแล้วก็เขานะคะ เอ่อ อันเนี้ยเป็น energy รวมๆที่ที่เคยเห็นนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราไปดูฝั่งเขากันดีกว่า energy ฝั่งเขาตอนนี้นะคะ เขารู้สึกว่า ตัวเขาอะ อยู่ ห่างไกลกับคุณ หรือได้เจอคุณน้อยมาก รู้สึกว่ามันมีระยะทางหรือระยะห่างอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับคุณแล้วก็เขา ตัวเขาอะ เหมือน เหมือนคนที่จริงๆก็อยู่ได้ด้วยตัวเองนะ อยู่กับเพื่อนอยู่ที่ทำงานอยู่นั่นอยู่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขารู้สึกว่าการที่ มี คุณอะ ในชีวิตมันดีกว่าการที่ชีวิตเขามันไม่มีคุณอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเขาก็รู้สึก รู้สึกว่าอยาก อยากให้อยู่ใกล้ๆ อยากเจอ แบบที่เจอตัวต่อตัวได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้เป็น energy ของเขา มี มีความคิดถึงซ่อนอยู่ในนั้น มีความคิดได้ จำได้ระลึกได้อยู่ในนั้น แล้วก็มีความรู้สึก อยากเจอ อืม ประมาณนี้ ในขณะที่ energy ฝั่งคุณนะคะ energy ฝั่งคุณเป็น เป็น energy ที่แบบ บอก บอกตรงๆแล้วว่าตัวคุณน่ะยังมีความรู้สึกให้เขาอยู่มากนะคะ ถามว่าความทรงจำดีๆก็มีเยอะ อ่า ความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องเก่าๆที่คุณเคยเสียใจหรือว่าเจ็บปวดหรือว่าร้องไห้เพราะเขาเนี่ยก็มีเยอะอีกเช่นกัน มันไม่ได้หายไปแต่คุณอาจจะเหมือนกับรู้สึกเจ็บน้อยลงอะไรเงี้ยแต่ยังจำได้อยู่ Energy ฝั่งคุณเป็น Energy ของ The Moon นะคะ ก็เหมือนกับว่า คุณไม่รู้เลยว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันจะมีโอกาสได้เริ่มต้นกันใหม่อีกไหม หรือเราจะได้คุยกันบ่อยขึ้นหรือเปล่า หรือเราจะได้เจอกันบ่อยขึ้นไหม หรือว่าเรื่องระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันสามารถเป็นอะไรไปได้มากกว่านี้ไหม หรือมันจะหยุดอยู่แค่ สถานะนี้ เวลานี้ จุดๆนี้ อะไรเงี้ยค่ะ คุณ คุณยังไม่มีคำตอบให้กับในหลายๆเรื่อง หลายๆคำถามในใจคุณอะไรเงี้ย ที่ ที่ ที่มันเป็นเรื่องระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ แต่ถามว่ายังมีความรู้สึกให้กับคนคนนี้อยู่ไหม มีอยู่ แล้วก็เครู้สึกว่า ในใจลึกๆคุณก็ยัง ยังเขาเรียกอะไร ไม่เชิงว่ารอคนคนนี้ แต่เหมือนกับรอคำตอบให้กับใจตัวเองอะว่า เออ เราจบกับคนนี้แล้วจริงๆใช่ไหม แล้วเราจะเดินต่อ แล้ววันหน้าเราจะเปิดใจหรือเปล่า หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนคล้ายๆกับตัวคุณยังอยู่ในช่วง ช่วงเปลี่ยนผ่าน ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เขาเรียกอะไรนะ ตัดคนคนนี้ออกจากชีวิตแบบบล็อกออกไปเลย หรือว่าหายจากกันไปเป็นแบบ สิบยี่สิบ ปีอะไรเงี้ย ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ energy ยัง ยังคงวนเวียนแล้วก็ผูกติดกันอยู่นั่นเอง ตัวเขานะคะ เวลาที่เขามองมาที่คุณ หรือเวลาที่เขานึกถึงคุณเนี่ย เขาเห็นคนที่มีน้ำใจแล้วก็หวังดีกับเขาตลอดเวลา คุณน่ะคิดดีหวังดีพูดดีกับเขา ดูแลเขาเทคแคร์ห่วงใยเขาตลอด ตลอดเวลา ทั้งที่ ทั้งที่คุณกับเขาอ่ะ ไม่ใช่คนในครอบครัวเดียวกัน คิดออกปะ คือถ้าเรา เอ่อ พิจารณาก็คือเหมือนกับ เราคือคนสอง เอ่อ เราคือคนสองคนที่เป็นคนแปลกหน้า ได้มาเจอกัน มารู้จักกันช่วงเวลาหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วเขารู้สึกว่าคุณน่ะทำดีกับเขาได้ขนาดนี้เลยเหรอ แคร์เขาได้มากขนาดนี้เลยเหรอ อะไรเงี้ย คือ แล้วทำโดยไม่หวังผลตอบแทนอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขามองว่าคุณดีกับเขามากๆ อืม แล้วก็มีน้ำใจกับเขามากๆด้วยนะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาที่คุณมองไปที่เขาอ่ะ คุณ เขาเรียกอะไร อย่างแรกเลยคือคุณรู้สึกว่าคุณรักคนคนนี้ มัน มันเป็นความรู้สึกที่ ที่ไพ่บอกให้เคพูดอันนี้ก่อน เวลาที่คุณมองไปที่เขา คุณรู้สึกถึงคนที่ คุณรักเขาหนึ่ง สอง เวลาที่คุณมองไปที่คนคนนี้ คุณรู้สึกว่า คนนี้แหละใช่ เขาคือคนที่ใช่ เขาคือคนที่คุณอยากแต่งงานด้วย อยากอยู่ด้วยไปตลอด คุณรู้สึกว่าถ้าเขาคนนี้รักคุณ เป็นคนรักของคุณหรือเป็นแฟนคุณน่ะ เขาจะดูแลคุณได้ดี เขาจะสอนลูกได้ เขาจะดูแลลูกได้ เขาจะดู ดูแลครอบครัวได้ เป็นหัวหน้าครอบครัวได้ อะไรประมาณนี้ค่ะ คือเหมือนกับ perfect อะ เป็น เป็น เป็นคนที่ ที่ตรงใจคุณทั้งหมดเลย แล้วที่สำคัญคือคุณรู้สึกว่าเขาไม่เคยคิดร้ายกับคุณ ถึงแม้ว่าในอดีตอะคุณจะเคยมีเรื่องอาจจะทะเลาะกันหรือพูดอะไรแล้วมันทำร้ายจิตใจกันหรืออะไรเงี้ย แต่เวลาที่คุณนึกถึงคนคนนี้คุณรู้สึกว่ายังไงอะมันก็ยังเป็นเขา เขาก็ยังคือคำตอบของคุณอยู่ดี เวลาที่มีคนมาถามว่าเฮ้ยใจแกเนี่ยมีใครอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ย เออ คำตอบของหัวใจคุณก็ ก็ยังเป็นเขาอยู่อะไรเงี้ยค่ะ อืม คราวนี้ตัวเขานะคะ ในฝั่งของเขาเวลาที่เขามองมาที่ความสัมพันธ์นี้เนี่ย สิ่งหนึ่งเลยที่เขารู้สึกหรือสิ่งที่เขาเห็นเนี่ยก็คืออุปสรรค เขารู้สึกว่าในความสัมพันธ์เนี้ยอุปสรรคมันเยอะมาก มันเยอะมากจริงๆ แต่ทั้งเขาและคุณน่ะ ก็เหมือนกับ ไม่ ไม่ได้จับมือกันไว้นะ แต่ แต่ ไม่ปล่อยกันไป และยัง ยังเดินอยู่ข้างๆกันแบบที่ ห่างบ้างใกล้บ้างอะไรเงี้ย แต่ไม่ได้จับมือกัน เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเต็มไปด้วยอุปสรรค ไม่ว่าจะอุปสรรคเรื่อง เรื่องของงาน เงิน อายุนะคะ หรือว่าสถานที่ที่อยู่ที่มันไกลกันอะไรเงี้ย หรือบางครั้งอ่ะอยู่ใกล้กันแหละ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคอ่ะ ที่ ที่เข้ามาทำให้ อ่า ตัวเขาเนี่ย สมองไม่ว่างบ้าง ใจไม่ว่างบ้าง ยุ่งบ้าง เรื่องงานบ้าง อะไรบ้าง อะไรเงี้ย แล้วก็ตัวคุณเองก็มีปัญหาเรื่องของชีวิตส่วนตัวของคุณเช่นเดียวกันอะไรเงี้ย เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยอุปสรรคมันเยอะ เยอะจริงๆ แต่เขาและคุณน่ะ ก็ยังไม่หายไปจากชีวิตกันและกัน เออ ก็เหมือนกับว่า เออ ก็เจออะไรมาเยอะนะ แต่ก็ยัง คนคนนี้ก็ยัง ก็ยังเหมือนกับไม่หายไปจากใจอะไรเงี้ย ก็ยังอยู่อะไรเงี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาที่คุณมองมาที่ความสัมพันธ์เนี้ย คุณรู้สึกว่า เวลาที่คุณเข้าใกล้เขามาก มากๆ คล้ายๆกับ อ่า เสพติดเขาอะ คุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้แล้ว มันมากเกินไป ขอถอยออกมาหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เครู้สึกว่าหลังๆมา หรือว่าในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมา คุณเริ่ม มองเห็นแพทเทิร์นของความสัมพันธ์ ว่า โอเค ถ้าคุณทำแบบนี้ เขาจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง อย่างเงี้ย หรือถ้าคุณทำแบบนี้ เขาจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ คุณเริ่ม เริ่มเห็นว่าจังหวะไหน คุณควรที่จะ อ่า เขาเรียกอะไร ทำอะไรในความสัมพันธ์ หรือไม่ควรทำอะไรในความสัมพันธ์ อะไรเงี้ย มันเหมือนกับว่าคุณ คุณเริ่มมีระยะห่าง เหมือนถอยออกมาหนึ่งก้าว เพื่อที่จะดู อ่ะ แล้วก้าวกลับเข้าไป แล้วก็ก้าวถอยออกมา อะไรเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามอ่ะ คุณก้าวเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์นี้แบบเต็มตัวยังไม่ได้ เออ ยังไม่ได้ ไม่รู้หรอกว่าเหตุผลน่ะมาจากฝั่งคุณหรือเขา แต่ว่าคุณรู้แค่ว่า มันก้าวเข้าไปได้แค่ขาเดียวอะ แล้วก็นิดนึงนิดนึง แล้วก็เอาถอยกลับออกมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนั้น นะคะ คราวนี้ ตัวเขาอะนะคะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาอะนำมาสู่ความสัมพันธ์นี้เนี่ย คือ คือความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของเขาหรือฝั่งของคุณ คิดไม่รู้ว่าคุณกับเขาเนี่ย เวลา เวลาคุยกันหรือว่าคบกันหรืออะไรเงี้ย เอ่อ ช่วยเหลือกันหรือว่าสนับสนุนหรือให้กำลังใจกันให้คำปรึกษากันในเรื่องอะไรบ้าง เคไม่รู้เนาะ แต่ว่า เขาอะรู้สึกว่าสิ่งที่เขานำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ย คือการเรียนรู้ การเติบโต การเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าการเงิน การเติบโตคือฉลาดขึ้น เก่งขึ้น คิดได้มากขึ้น มีสติมากขึ้น มีความ เอ่อ มี maturity อะค่ะ ก็คือแบบคล้ายๆกับโตขึ้นไม่ใช่แค่อายุ แต่ว่า วุฒิภาวะก็มีมากขึ้น ทั้งตัวเขาเองแล้วก็คุณ นี่คือสิ่งที่เขาคิดว่าเขานำมาสู่ความสัมพันธ์นี้อะไรเงี้ย ถ้าพูดง่ายๆก็คือเหมือนเขาอะได้เจอคุณใช่ไหม เขาทำให้คุณโตขึ้น อ่า เป็นคนที่คิดนั่นคิดนี่ก่อนพูดอะไรเงี้ย คือเป็นคนที่ดีขึ้น และตัวคุณเองก็ทำให้เขาอะเป็นคนที่ดีขึ้นเช่นเดียวกันอะไรเงี้ยค่ะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณนำเข้ามาสู่ความสัมพันธ์เนี่ย คือแบ่งออกได้เป็นหลายอย่าง อย่างแรกคือความมั่นใจ มั่นใจหมายความว่า การที่คุณเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้กับเขาอะ ทำให้คุณพัฒนาตัวเองเก่งขึ้น อ่า มีเงินมากขึ้น ตั้งใจทำงานมากขึ้น สวยขึ้น หล่อขึ้น อย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็มันก็เลยมาสู่คำว่ามั่นใจมากขึ้น แล้วก็สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์เนี่ย มันคือ energy ของ ของความ perfect หรือว่าความสมบูรณ์แบบ คล้ายๆกับว่าถ้าคุณกับคนคนนี้ อ่า คบกัน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันจะมีแต่คนให้ความสนใจ คนคือคนรอบตัวคนอื่น คนบนโซเชียล คนอะไรเงี้ย จะให้ความสนใจมาก ว่าแบบ เฮ้ย สองคนนี้คุยกันเหรอ เฮ้ย สองคนนี้ไปเดทกันเหรอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะนำมาซึ่งความสนใจของบุคคลหลายๆคน และเขาเหล่านั้นก็อาจจะพูดถึงด้วยความชื่นชมบ้าง หรือด้วยความอิจฉาริษยา หรืออะไรก็ตาม แต่ แต่ว่าคือตามที่เห็นน่ะ คุณน่ะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่นำความสมบูรณ์แบบ หรือว่าความ เพอร์เฟกต์ อะเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็การที่คุณชอบเขาให้ความสนใจเขานั้นเนี่ย มันทำให้ตัวเขามั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วย และการที่คุณอยากชอบเขารักเขาคุณก็คล้ายๆกลับหัน หันกลับมาดูแลตัวเองทำให้ตัวเองดีขึ้นด้วย มันก็เลยทั้งสองคนเลยส่งเสริมกันไปในทางที่ ที่ดีหมดเลยอะค่ะ อืม ประมาณนี้นะคะ คราวนี้ เอิ่ม สิ่งที่ตัวเขาอะรู้สึกว่ามันเป็น challenge หรือมันเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วเขายังทำไม่สำเร็จอะไรเงี้ยในความสัมพันธ์เนี่ยนะ ก็คือการ on on off off อะ คือเคได้ energy ของคนที่เขาอาจ เขาอาจจะนะ และมันมีหลายอย่าง อย่าง อย่างแรกตัวเขาอะอาจจะเป็นคนที่แบบเคย เคยเป็นคนที่เจ้าชู้หรือว่าคุยกับคนนั้นทีคนนี้ทีไปเดทกับคนนั้นไปเที่ยวกับคนนี้อะไรอย่างเงี้ย มาก่อน มาก่อน ก่อนที่จะได้รู้จักคุณจริงๆจังๆ พอเขาได้รู้จักคุณจริงๆจังๆเนี่ย มันก็เลยเหมือนกับเขาไปเดทกับคนอื่นเขาก็ไม่แฮปปี้ เขาจะอยากเดทกับแค่คุณ อยากเจอแค่คุณอะไรเงี้ย มันเลยทำให้ตัวเขาอะต้องเปลี่ยนนิสัย คนเราจะเปลี่ยนนิสัยได้ต้องใช้เวลา ซึ่งตัวเขากำลังพยายามอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมอยู่ดีๆวันนี้เขาคุยเยอะจัง แล้ววันต่อไปทำไมเขาเงียบขนาดนี้ ทำไมแบบคุยน้อยดูแบบ on off off อะ บางทีก็ดูแบบอบอุ่นจังเลย ดีจังเลย บางครั้งก็ดูเย็นชาจังอะไรเงี้ย เออ เนี่ย เนี่ย คือเขากำลังปรับนิสัยตัวเองอยู่ นั่นเองนะคะ แล้วเขารู้สึกว่ามันก็ยากเหมือนกันเนาะที่จะแบบเปลี่ยนนิสัยที่ที่เขาเองก็ทำแบบเนี้ยมานาน ทำนิสัยแบบนี้มานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นพวกที่แบบเขาอาจจะทำงานเยอะบ้างานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่เคยแบ่งเวลาให้ใครเลยนอกจาก ครอบครัวแล้วก็เพื่อนอย่างเงี้ย คราวนี้พอจะมีคุณเพิ่มมาอีกคนหนึ่งเนี่ย เขาก็ต้องแบ่งเวลาใหม่เพื่อที่จะเหมือนกับ ให้มีพื้นที่ว่างในชีวิตเขาให้กับคุณอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับ on off off อ่ะ เออ ประมาณนั้น เขาก็ ก็ต้องปรับอะไรเงี้ยค่ะ อืม ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เครู้สึกว่าสิ่งที่มันท้าทายสำหรับคุณ หรือสิ่งที่มันเป็นอะไรที่รู้สึกว่า แอบ แอบยากนิดนึงนะคะ มีอยู่สองอย่าง คือหนึ่ง คือการ ระวังคำพูดแล้ว แล้วก็แบบไม่ ไม่พูดตรงจนเกินไป คุณอาจจะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันน่ะเนาะ แล้วพองั้นเวลาคิดเวลาอะไรเงี้ย คุณอาจจะพูดแบบพึ่งไปเลย แบบพูด พูดตรงๆไปเลยอะไรเงี้ย คุณก็เลยเหมือนกับ อืม บางครั้งต้องระวังอะไรเงี้ย เพราะ นั่นแหละ ยิ่งใกล้กัน ยิ่งสนิทกัน ยิ่งรักกันอะไรเงี้ย มันก็ต้องยิ่งระวังเรื่องคำพูดนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะ แต่ไม่ได้บอกให้แบบ เอ้ย โกหกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่หมายถึงว่าคุณน่ะ รู้สึกว่าคุณจะต้องแบบมีปรับวิธีการพูดใหม่อะไรเงี้ยค่ะ ให้มันซอฟต์ ให้มันแบบ รู้จังหวะ รู้เวลาในการพูดอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อีก challenge หนึ่งของคุณ หรือว่าเป็นสิ่งที่ ที่มันขัดกับความเป็นตัวคุณมาก แต่คุณยอมที่จะปรับ ยอมที่จะลด หรือยอมที่จะแบบเงียบไม่พูด ยอมที่จะเปลี่ยนเพื่อคนคนนี้ ก็คือการ การไม่ขอความชัดเจน อ่ะ สมมุติว่าความสัมพันธ์เนี้ยมัน มัน มันแบบ มันยังไม่มีชื่อเรียก หรือว่ามันเคยมีชื่อเรียกมาก่อน แต่ตอนนี้มันไม่มี เออ เหมือนกับ เอ๊ย ยังไงกันก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ไปไปกับกับ เออ คุณเลือกที่จะนิ่ง แล้วก็เงียบ แทนที่จะพูดแบบ ถ้าเป็นคุณคนก่อน หรือว่าคุณแบบเมื่อก่อนน่ะ คุณคงแบบตกลงตอนนี้เราเป็นอะไรกันน่ะ อย่างเงี้ย เออ แต่พอตอนเนี้ย ณ ปัจจุบันกับคนคนเนี้ย คุณรู้สึกว่า ไม่เอา คุณจะไม่ถาม คุณจะรอให้เขาพูดออกมาเอง สื่อสารออกมาเอง กระทำออกมาเองว่า เออ คุณเป็นใครสถานะอะไรในชีวิตเขา อย่างเงี้ยค่ะ คือคุณแบบ คุณรู้สึกว่า โอเค มันอาจจะขัดต่อนิสัย หรือว่าความเชื่อของคุณว่าแบบ เฮ้ย คุยกันก็ต้องชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบ พอมาเป็นเรื่องของคนคนนี้ คุณ คุณรู้สึกว่า โอเค งั้นไม่ถามละกัน เดี๋ยวรอดูว่าจะพูดหรือว่าจะกระทำไหม อะไรเงี้ย ที่ให้มันชัดเจนขึ้น อะไรเงี้ยค่ะ เป็นสิ่งที่คุณก็เหมือนกับ พยายามกด เขาเรียกอะไร กดนิสัยตัวเองอยู่อะ แบบเหมือน เหมือนยอมให้เขาอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คราวนี้สิ่งที่ตัวเขาอยากจะให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยนะ ในตอนนี้ ในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยนะคะ คือ คุณให้เวลาเขาคิดอีกนิดนึง แค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะ ไพ่ The Hangman เนี่ย หมายความว่าน่าจะคิดมานานแล้ว คือทบทวนทุกอย่างเนี่ยมานานแล้ว แล้วก็คิดมาดีแล้วด้วย แต่ยังคิดไม่เสร็จ เราขอเวลาอีกนิดนึง อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งรีบกระตุ้น อย่าเพิ่งรีบถาม อย่าเพิ่งรีบยิงคำถามอะไรอย่างเงี้ย ใส่เขาว่า เออ ตกลงเราเป็นอะไรกันนะนี่ ให้เวลาเขาอีกนิดนึง เนี่ย คุณก็ทำเหมือนเดิมอ่ะ คือก้าวเข้ามาหนึ่งขาใช่ไหมอ่ะ พอรู้สึกว่า เอ๊ะ โอเค อันนั้นนี่อ่ะ ถอยออกมาหนึ่งก้าวประมาณเนี้ยค่ะ ให้เวลาเขาอีกนิดนึง ให้พื้นที่ส่วนตัวเขาอีกนิดนึงนะคะ เอ่อ ในขณะที่ฝั่งคุณน่ะ เค้กรู้สึกว่าคือไพ่ The Sun น่ะ คุณชิลๆ คุณ คุณอย่างที่เค้กบอกอะ ที่อ่านไพ่มา คุณรู้สึกว่าคุณเข้าใจ pattern ของความสัมพันธ์ คุณเข้าใจนิสัยเขา คุณรู้ว่าเขาเคยเป็นยังไงมาก่อน อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยเหมือนกับ เหมือนกับว่าโอเค คุณชิลๆ ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณอยากให้เขารู้สึกสบายๆ เวลาที่คุยกับคุณ เจอคุณ หรือตัวคุณเองอ่ะ ก็อยากคุยเฉพาะเรื่องที่มันสบายใจอ่ะ เออ อยากให้แบบ บรรยากาศในความสัมพันธ์มันชิลๆ สบายๆ ไป ไปเรื่อยๆ อะไรเงี้ย ตัวคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รีบอะไร แล้วก็ อย่างที่บอกอ่ะ เหมือนลึกๆ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเขาก็กำลังปรับ กำลังเปลี่ยนให้คุณอยู่เหมือนกัน เพราะงั้นน่ะ ไปเร่งอะไรมากๆ มันก็ไม่ได้ โดยเฉพาะการเปลี่ยนแปลงนิสัย เปลี่ยนทัศนคติหรือความคิดของคนเนี่ย มันเปลี่ยนข้ามวันไม่ได้นะคะ อืม คุณเองก็เข้าใจใน ในส่วนนี้ ซึ่งเคก็รู้สึกว่ามันก็ดีนะ Energy the Sun อ่ะ เออ ชิลๆ นะคะ คราวนี้ เอ่อ ผลลัพธ์นะคะ หรือว่า the result นะคะ ผลลัพธ์ของความสัมพันธ์นี้ หรือว่าบทสรุปเนี่ย ในอนาคตอันใกล้นี้เนาะ แบบไม่เกิน ไม่เกินช่วงประมาณแบบ เจ็ด เดือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใน ในช่วงเนี้ย หลังจากเนี้ยนะคะ เอ่อ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือคุณทั้งสองคนน่ะ น่าจะได้ เริ่ม หนึ่ง จะได้รู้จักกันมากขึ้นว่า เออ อีกคนชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร สอง น่าจะได้เริ่มทำอะไรร่วมกัน ทำอะไรร่วมกัน เช่น เอ่อ ลงทุนร่วมกันนะคะ เอ่อ ไปทำบุญร่วมกัน บริจาคเงินร่วมกัน ไปช่วยเหลือคนอื่นด้วยกัน ไปทำจิตอาสาด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือตัดสินใจไป ทำธุรกิจร่วมกัน ร่วมงานกัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เป็นการร่วมมือกันระหว่างคนสองคนในการสร้างหรือว่าทำอะไรร่วมกัน เริ่มจากเรื่องเล็กๆน้อยๆไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆ ตามระยะเวลาเนาะ ก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วความสัมพันธ์อ่ะ มันก็จะค่อยๆกระชับ ค่อยๆเข้าใจกันมากขึ้น ค่อยๆรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็พัฒนาไปข้างหน้า ทีละน้อย ทีละน้อยนั่นเองนะคะ เครู้สึกว่ามันไม่ได้พัฒนาช้านะ เพราะเอาจริงๆก็พัฒนามานานแล้วนะคะ ที่เหลือเนี่ยมันเหลือแค่ เขาเรียกอะไร เข้าใจกันมากขึ้น ต่อจิ๊กซอว์ให้ครบ แล้วก็เติมเต็มกันมากขึ้น แล้วก็เหมือนค่อยๆเปลี่ยนสถานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆ อืม มาดูลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์กันดีกว่า เครู้สึกว่า energy ฝั่งเขานะคะ น่าจะมี น่าจะมี energy ของธาตุลมนะคะ ก็คือ เมถุน ตุลกุมประมาณนี้นะคะ ฝั่งเขาเนาะ หรือ หรือ ธนูนะคะ หรือสิงห์นะคะ ฝั่งเขานะ ในขณะที่ฝั่งคุณเนี่ย เค้กรู้สึกถึง energy ของ เอ่อ ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก หรือ ตรงนี้ น่าจะเป็นพฤษภนะคะ พฤษภ อืม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด พฤษภ อืม ประมาณนี้นะคะ ถ้าคุณสองคนจะมี มีอะไรที่เหมือนกัน ที่เป็นลัคนาดาวจันทร์หรือว่าราศีอะไรเงี้ย ที่มันเหมือนกันนะ ของคุณสองคนนะ ที่เหมือนกันเนี่ย เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็น อ่า สิงห์ มี มีลัคนาราศีสิงห์เหมือนกัน อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ อ่า ตุลเหมือนกัน อะไรเงี้ย แล้วก็มีลัคนาราศีมีนหรือว่ากรกฎอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนกัน อะไรอย่างเงี้ย เออ ถ้า ถ้าจะเหมือนอ่ะนะ อืม ประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้ อุ๊ย อ่านยาวมากเลยอ่ะ โอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาฟังเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ